พี่ฟาน ฉันว่า คือแบบนี้ วันนี้เรายังไม่ได้ ชอบ เออ ไม่อยากไปโรงเรียนเลย ใครที่กำลังจะนอนก็วันนี้นะครับ ส่วนผม ไม่นานนะครับ เครื่องมันอยากชนะ สวัสดีกับทุกคนเลยนี่น้องเอ็นนี่ น้ำหนักสี่สิบ พี่จัดฟันใหม่เหรอใช่ครับฟันล้มครับพอ ทุกคนคือแบบตาหนูลึกมากเห็นไหม ลึกผสมดำ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เอ้ย หนูเปิดเทอมพรุ่งนี้ครับ เอ้ย ยับ กันนอนเอาอยู่บันนี้ยับ ทันคะทันค่ะเหรอคะ ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ไปนอนในห้องเรียนใช่แล้ว เราจะไปนอนกันที่โรงเรียน แม่ปั่นผมแล้วเหรอหัวล้านหมดแล้วนี่ หนูอ่ะ หนูเนี่ยหนูนี่แหละ อยากหลับมาก แต่เราต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้แต่ว่า เอ่อแป๊บนึงหนูขอคิดคำพูด อ๋อ แต่วันนี้ เรายังไม่นอน เรา จะไปนอน ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปนอนคือ เรา จะไปนอน ที่โรงเรียนพรุ่งนี้ คือขอบตาสู้มาก เนี่ยพอขอบตารู้ว่าโรงเรียนจะเปิดเนี่ยขอบตาดีใจนะ ขอบตาบอกเอ้ยได้พักแล้วได้พักแล้ว พอตอนเปิดเทอมเอ้ย เนี่ยเห็นไหมสมองไปแล้วพอตอนปิดเทอมคือแบบ ไม่ไหว นอนแปดโมงเช้า บางวันเก้าโมงเช้า ฟิลเตอร์รุดอะไรเนี่ย พี่เหงาเหรอ เหงา บวก ง่วงเออดูตาแล้วเว้ยง่วงมากเลย หาสี่เจ็ดรอบแล้ว ไอ้เจ้า เออแล้วแบบไปตัดเล็บมาด้วยโอ้หนูไม่ชินเลย ไม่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 ทันดู หนูจะลงไลฟ์เลยนะทุกคน หนูว่า สิ่งที่หนูควรทำคือ ไปอาบน้ำ แล้วก็ นอน อืม นั่นแหละไม่ไหวแล้ว เพราะเราไม่ไหวแล้ว โอ้ย เจ้าต้องกระดูกอ่อนเจ็บไหมคะเจ็บค่ะ เออนอนก่อนนะเอาวันนี้ ต้องนอน ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้โห ขอบตาแบบ บายจ้า มาแค่นี้แหละอืมหนูมามาแค่นี้แหละ